กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม
ที่เดินไปซื้อ
นั่งท่าแท็กซี่กันครับ นี่คือตอนต่อไปนะครับ นั่งท่าแท็กซี่ ภาพก็มัวๆแหน่ดอกครับ เพราะมันมืดนะครับเดี๋ยวนี้มันมืดมาก พากันนั่งท่าแท็กซี่อยู่นะครับผม อืม รถก็เข็น เข็นมาจอดไว้หม้องนี้นะครับ เสียแล้วก็ติดป้ายไว้ว่ารถเสีย นี่ครับ ติดป้ายไว้ให้เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับว่ารถเสีย ท่าแท็กซี่ยามใดสิมาบัดนี้ขึ้นรถทัวร์ไปซะมันเนี่ยเรา
ตอนนี้
มีแต่คนอยากนอนครับ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ตีสองสี่สิบแปดแล้ว
ตีสองสี่สิบแปดแล้วครับ อ๋อลุ้นช่วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้ออื่นจักสิว่าจั่งใดคือกัน มาแล้วบ่น้อแท็กซี่เรา ขึ้นรถแล้วเด้อ หน้าแต่ละคนยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม นี่ <laughs> เอาล้างสิมัน ล้างแล้วบ่นะ เอาว่าต้องล้างขวัญ ล้างหน้าแล้วบ่
ยังคือเก่าครับ
ยังอยู่คือเก่า หน้าบ่ทันล้างจักคนครับผม ไม่เป็นไรครับ เราก็จะสู้ต่อไปนะครับ ไม่ว่า
บ่ค่อยมีแท็กซี่เพราะว่าเขาเจ้าไปเติมแก๊ส
อืม อุปสรรคของเราจะมันจะยาวไกลสักแค่ไหนเราก็จะไปนะครับผม ให้ถึงฝั่งฝัน ตอนนี้ก็ถ่าแท็กซี่ครับผม นั่งโจโคเจเคอยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า
เป็นน้ำเนียงว่ารถเจ้า พี่เรสตาร์ท
จักได้สตาร์ทแท้ละ
แบตเต็มเปี้ยเลย
เออ บางหันเพิ่นก็ว่าแบตเต็มอยู่
แล้วแบบเลื่อนกับมันสตาร์ทที่ ที่ระหว่างทางเขาต้องหาทางแบบ
เออ แต่ว่ามื้ออื่นนั่นติดแท้
หาทางแบบ
มันร้อนอยู่ตรงนี้ มีแดดบ่ผมอะ
บอบอลเป็นน้ำใจสตาร์ทมันดังแค่
แดดก็มันร้อน
อืม รังสิมันยังบ่ยอมแพ้ครับ สิไปสตาร์ทเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เรียบร้อยครับ บ่ติดคือเก่าครับ จักเป็นหยัง ขี่มาร้อยวันพันปีบ่เคยเป็นจักเทื่อ แต่ว่าแปลกนะครับ งานไป งานสิเข้าชลบุรีนี่เป็นตลอดเลย งานที่สองเลยนะครับ งานสิเข้าชลบุรีนี่ เป็นนี่แหละครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเด้อครับเด้อ เบิ่งช่วยกัน เบิ่งแยงช่วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม อาการเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม